ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่ในบูธของ Mazda นะครับในงานบางกอก auto salon ซึ่ง Mazda เขามาในธีมของ Racing Concept เขาจะทำเป็นบูธสีดำแดงนะครับ แล้วก็ภายในงานเนี่ยเขามีการเปิดตัวทีมแข่งด้วยที่ลงแข่งขันในหลายๆรายการในบ้านเรา แต่ตัวที่น่าสนใจครับ คือตัวที่อยู่ข้างหลังผมบนเวทีคือ CX-5 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น Racing Concept อีกคันหนึ่ง และอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ CX-3 ครับ ซึ่งก็เป็น Racing Concept เหมือนกัน โดยทั้งสองตัวนี้มีชุดแต่งพิเศษ แล้วก็มีชุดแต่งของ Mazda Speedline เข้ามาด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทั้งสองคันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ครับและคันนี้ซึ่งอยู่บนสแตนหรือว่าอยู่บนเวทีหลักของบูธมาสด้าก็คือตัว New CX-5 นะครับ ซึ่งแต่งเป็นสไตล์ Racing Concept แล้วก็มีการ wrap หลังคาเป็นสีดำนะครับ โดยรถเป็นสีขาวแล้วก็ใช้ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว ซึ่งตัวนี้ก็ใช้ยางโยโกฮาม่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของความโดดเด่นก็จะมีเบรกเป็นดิสเบรกสี่ pot แล้วก็ทำเป็นสีแดงครับ ก็ให้เห็นถึงความโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีสเกิร์ตรอบคัน ก็ต้องถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าจับตามองในงานบางกอก auto salon ที่บูธมาสด้าครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นอีกคันหนึ่งที่โดดเด่นในบูธของ Mazda ก็คือ CX-3 Racing Concept นะครับ คันนี้ถูกตกแต่งด้วยสไตล์ Sport Crossover นะครับ ชุดแต่งก็เรียกว่าจัดเต็มนะครับ โดยมีสเกิร์ตรอบคันจาก Mazda Speed นะครับ แล้วก็ความสปอร์ตพรีเมียมเนี่ยก็จะสังเกตว่าเป็นสีดำดุทั้งคันเลย แล้วก็มีขีดแดงตัดนะครับ ซึ่งสิ่งที่โดดเด่นอีกก็คือล้ออลลอยสีดำเงาเป็นพิเศษนะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ดุมล้อจากเลครับ ส่วนยางนั้นก็เป็นยางสเต็ปครับ โดยเป็นยางนิโตะนะครับ ครับก็อย่างที่บอกนะครับ เจ้า CX-3 คันที่เห็นอยู่เนี่ย ชุดแต่งที่พูดมานะครับ ทั้งสเกิร์ตทั้งอะไรต่างๆเนี่ย ทาง Mazda เขาบอกว่าสามารถติดต่อเขาได้ แล้วคุณผู้ชมก็สามารถครอบครองเป็นเจ้าของได้ด้วย ใครสนใจอยากได้ CX-3 แบบนี้ ลองติดต่อที่ศูนย์ Mazda ดูครับ